สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ชวนเผย บรรจุวาระร่างกฎหมาย ซ้อมทรมานอุ้มหายแล้ว ไม่รับปากจะพิจารณาทัน ก่อนปิดสมัยประชุม สิบแปด กันยายน ที่รัฐสภา นายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร กล่าวถึงกรณีที่มีการเรียกร้องให้สภาพิจารณาบรรจุร่างพระราชบัญญัติ ป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหายว่ากฎหมายที่ส่งมาทุกฉบับมีข้อบังคับกำหนดให้ต้องบรรจุระเบียบวาระภายใน เจ็ด วัน โดยทั่วไปแล้วกฎหมายของรัฐบาลทุกฉบับนั้นก็จะมีการบรรจุเป็นเรื่องด่วนตามที่ขอมาในระเบียบวาระกฎหมายที่ส่งมาจากคณะรัฐมนตรี พูดได้ว่าเกือบไม่มีเรื่องค้าง ยกเว้นเรื่องที่มาใหม่ ซึ่งต่างจากกฎหมายที่สมาชิกเสนอ เพราะที่สมาชิกเสนอระเบียบวาระยังไปไม่ถึง เพราะหมดเวลาการประชุมไปก่อนจึงขอความร่วมมือสมาชิกว่าทุกวันศุกร์จะมีการประชุมเพิ่มเติมอีกหนึ่งวัน เพื่อดูระเบียบวาระที่ค้างการพิจารณาอยู่ และได้ขอร้องสมาชิกให้ช่วยกันบริหารเวลา เพื่อให้สามารถพิจารณากฎหมายที่ค้างได้เร็วที่สุด ทั้งนี้กฎหมายฉบับดังกล่าวได้มีการบรรจุระเบียบวาระไปแล้วเมื่อถามว่าการพิจารณาร่างพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการทำให้บุคคลสูญหายจะเสร็จทันในสมัยประชุมนี้หรือไม่ นายชวนกล่าวว่าเหลือเวลาประชุมถึงวันที่ สิบแปด กันยายน ก่อนปิดสมัยประชุม ซึ่งมีระเบียบวาระเป็นข้อบังคับ คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเข้ามา โดยรัฐบาลแจ้งว่าพร้อมตั้งแต่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเป็นต้นไป ซึ่งต้องรอผลการหารือจากวิปสองฝ่าย เพื่อเคาะกรอบเวลาอีกครั้ง นอกจากนี้นายชวนยังกล่าวถึงการลงมติ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสามด้วยว่า ให้เริ่มนับไป สิบห้า วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม และจะต้องดูความพร้อมของสมาชิกในการนัดวันลงมติอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ